นี่สิแกแน่ใจนะว่าสามีแกจะไม่ผิดสังเกตอ่ะ
โอ้ไม่สงสัยหรอกแกสวยขนาดเนี้ยแกช่วยฉันหน่อยนะ
ซี แกทำอะไรอ่ะ ทำไมนานจังเลย ถึงเวลาเข้าพิธีแล้วนะ ไป
ไปเลยค่ะออกมาเลยค่ะไปเลยค่ะ
ดูเหมือนว่าแขกในงานจะยังมากันไม่ครบนะครับ งั้นเดี๋ยวพวกเรารอกันก่อนก็ได้นะครับ
ผมไม่มีครอบครัวครับ ไม่มีญาติ เริ่มได้เลยครับ
ได้ครับ งั้นเชิญเจ้าบ่าวจับมือเจ้าสาวได้เลยครับ
วันนี้คุณสวยมากเลยนะครับ
พี่ฝากซีด้วยนะกัง
ผมจะดูแลซีให้ดีที่สุด เท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้เลยครับ ที่รัก ที่รักตื่นเต้นหรือเปล่าเนี่ย มือเย็นเชียวนะ
รอแป๊บนึงนะคะพี่ เอาพี่เดี๋ยวก่อนสิโอ๊ยเดี๋ยวรอฉันก่อน
คุณเจ้าบ่าวมีอะไรจะบอกกับเจ้าสาวไหมครับ
ผมจะรับซีเป็นภรรยาของผม และจะรักและดูแลไปตลอดชีวิต
งั้นเชิญเจ้าบ่าวสวมแหวนให้กับเจ้าสาวได้เลยนะครับ
ที่รัก ที่รักอ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ไม่เข้าเลยนะ
แล้วเจ้าสาวล่ะครับ มีอะไรจะบอกกับเจ้าบ่าวไหม อ๋อ ดูเหมือนเจ้าสาวจะไม่สบายนะครับ งั้นเชิญเจ้าสาวสวมแหวนให้กับเจ้าบ่าวได้เลยครับ
พี่คะพี่รู้จักผู้ชายคนนี้ไหมคะ คนนี้ค่ะ
ไม่รู้จักค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณลุงใช่ลุงหนุ่มไหมคะ
ใช่ คุณมีธุระอะไรกับฉัน
หนูชื่อซีนะคะ เป็นแฟนกังลูกชายคุณพ่อนะคะ อ่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ
ก็เป็นว่าอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ งั้นเชิญเจ้าบ่าว จูบเจ้าสาวได้เลยครับ
ซี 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 ไปไหน กังพี่ว่าเราแยกย้ายกันตามหาเถอะ จะได้ไม่เสียเวลาด้วยอ่ะ
ถ้าพี่เจอซีก่อนพี่บอกผมด้วยนะ
ได้เราเจอกัน
เฮ้ย นี่ฉันมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยไม่ชอบเลยอ่ะ
ซี ซี หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ แกวิ่งหนีออกจากงานแต่งมาทำไมอะ หรือว่าแกไม่อยากแต่งงานกับกังแล้วเหรอ แล้วเงินค่าทำพิธีอะไรทั้งหมดนั่นน่ะแกจะทำยังไง ซี คุยกับพี่เดี๋ยวนี้นะเปิดหน้ามาคุยกับฉันเดี๋ยวนี้ แกเป็นใครอะ น้องสาวฉันอยู่ไหน
เธอใจเย็นก่อนนะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
น้องฉันอยู่ไหน
คือ
อะไร พูดมาสิวะ
โอ้ยก็จะพูดอยู่นี่ไง ก็ยายซีมันขอให้ฉันช่วยอ่ะฉันก็เลยช่วยมันแต่ว่ามันไม่ได้อธิบายอะไรเลยนะ มันพูดเสร็จแล้วมันก็ไปเลยอ่ะ ฉันก็อยู่ในสภาพแบบนี้
โอ๊ย ฉันจะบ้าตาย
พอดีว่าหนูกับกังจะแต่งงานกัน หนูอยากให้คุณพ่อไปร่วมงานนะคะ
ฉันไม่มีลูกชาย ลูกชายฉันตายไปแล้ว
แต่ว่าคุณพ่อคะ งานวันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ หนูอยากให้คุณพ่อไปแสดงความยินดีกับเราสองคน
น้องสาวฉันมาอยู่ไหนเนี่ย
ซี
คุมสิคุม
ค่ะ คุณโอเคหรือเปล่าอ่ะ ซี หรือว่าคุณไม่อยากแต่งงานกับผมแล้วเหรอ คุณออกมาทำไมอ่ะ ผมทำอะไรผิดหรือเปล่าซีตอบผมหน่อยสิซีซี
กัง เอางี้ใจเย็นก่อนเดี๋ยวไปคุยกับพี่ก่อน แป๊บนึง คืองี้น้องสาวพี่มันอาจจะไม่ค่อยสบายก็ได้แต่ว่าจริงๆมันก็เป็นคนหัวดื้อแบบนี้แหละ
ฮัลโหลซีแกอยู่ไหนเนี่ยเขาเริ่มสงสัยกันหมดแล้วนะ
เออกำลังรีบไปอยู่ เออแค่นี้ละแก
โอ้ย อุ้ย
พี่อยากให้กังอ่ะอย่าไปติดใจเลยนะ ให้อภัยมันเถอะ แล้วก็เดี๋ยวกลับไปคุยกับมันดีๆเนาะ โอเคไป เดี๋ยวคุยกันไปก่อนนะ พี่จะไปรอที่พิธี สู้ๆนะ <laughs> คุยกันดีๆนะ
ซี คุณโกรธผมเหรอ ไว้เสร็จงานแต่งแล้วเราค่อยคุยกันเนาะ นะ ขอบคุณมากเลยนะที่เข้าใจอ่ะ ไว้เราไปฮันนีมูนกันนะ เราเข้าไปกันเถอะ
ไปกันค่ะพ่อ ค่อยๆนะคะ
น้องสาวฉันอยู่ไหน
ก็ฉันบอกแกไปแล้วไงว่าฉันไม่รู้ว่า
ไม่รู้ได้ยังไงแล้ว
เอาละครับ เรามีเวลากันไม่มากแล้วนะครับ ถ้าทุกคนกลับมากันครบแล้วเนี่ย เรามาเริ่มทำพิธีกันต่อเลยนะครับ เชิญเจ้าบ่าวจูบกับเจ้าสาวได้เลยครับ
เจ
ซี
ซี แล้วคุณเป็นใครเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้น
คุณใจเย็นนะคะเรื่องทั้งหมดฉันอธิบายได้ พ่อคะ
พ่อ
กัง
พ่อมาที่นี่ได้ไงครับ
พ่อมาที่นี่ได้ เพราะว่าแฟนของแก กัง ยกโทษให้พ่อด้วยนะ
พ่อครับ เรื่องงานแต่ง
แกไปได้ละ ยังไงฉันก็ไม่ไปงานแต่งแก แล้วแกไปบอกแฟนแกด้วย ว่าพ่อแกตายไปแล้ว แล้วต่อไปนี้ก็ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
แต่พ่อครับ
ฉันบอกให้ไป ที่พ่อคิดไปเอง กลัวทุกคนจะรังเกียจแกและทิ้งแกไป ถ้าเขารู้ว่าแกมีพ่อเป็นคนกวาดถนน
พ่อครับ ผมไม่เคยรังเกียจพ่อเลยนะครับ พ่อคือพ่อของผม พ่อถ้าไม่มีพ่อเนี่ย ก็ไม่มีผมในวันนี้ พ่อกลับมาอยู่กับผมนะครับ
ได้ลูก
ใช่ค่ะ พ่อมาอยู่กับพวกเรานะคะ
ได้ลูก ขอบใจลูกทั้งสองมากนะ
เชิญเจ้าบ่าวจูบกับเจ้าสาวได้เลยครับ